กราบสวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ โบจะมาบอก 10 สัญญาณเตือนสมองเสื่อมนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ 1 หลงลืมจนหงุดหงิด อาการนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับโบนะคะ ที่โบออกมาพูดเนี่ยเพราะว่า โบก็เป็นหนึ่งในผู้กลุ่มเสี่ยงที่จะสมองเสื่อมนะคะ โบก็อยากจะออกมาเตือนผู้ติดตามหลายๆท่านที่ยัง ไว้วางใจตรงนี้อยู่แบบ ฉงนใจ เอ้ยฉันไม่เป็น ฉันไม่เป็น ฉันไม่อะไร ฉันไม่ดูแลตัวเอง เดี๋ยวมันจะสายเกินควรนะคะ 10 สัญญาณเตือนจริงๆแล้วไม่มีอะไรมาก ให้สังเกตจากตัวเองเลยคือ 1 นะคะ หลงลืมจนขี้หงุดหงิด 2 นะคะ ทิศทางที่เราเคยไป กับไม่คุ้นเคย 3 นะคะ ละเลยการดูแลตัวเอง 4 นะคะ ไม่เกรงใจใครเลย ไม่แคร์สายตาประชาชน 5 นะคะ มีวิธีตัดสินใจแปลกๆออกมานะคะ ก็คือว่า ตัดสินใจเอง ใครคิดยังไงตัดสินใจแบบ กูเชื่อกูเองอะไรอะไรประมาณนั้นอะ 6 นะคะ วอกแวกไม่มีสมาธินะคะ 7 เรียกพูดไม่ออกพูดถูกๆ อย่างเช่นนะคะ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย 8 นะคะ ชอบพูดว่าไม่อยากจะไปเจอกับใคร ไม่อยากจะไปไหน ไม่อยากพูด ไม่อยากเจอใคร ประมาณนั้นนะคะ 8 เสร็จแล้วนะคะ เราไปดูข้อ 9 กันเลยค่ะ งานที่คุณเคยทำได้ อย่างเช่น เก็บทำความสะอาดบ้าน เก็บหนังสือ เก็บนู่นนี่นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยนะคะ คุณบอกคุณทำไม่ได้ งานที่คุณเคยทำชัดๆ คุณบอกคุณเคยทำไม่ได้ นั่นก็คือ อาการเตือนหนึ่งอย่างแล้วนะคะ 10 นะคะ ดูภาพไม่ค่อยเข้าใจเลย กะระยะไม่ถูกต้องเลย อย่างเช่น ขับรถอยู่เนี่ย กะระยะไม่ถูกใกล้หรือไกลนะคะ 10 สัญญาณเตือนนี้คุณควรระวังเลย โบก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้โบก็กินยารักษาตัวอยู่นะคะ เป็น สัญญาณเตือนสมองเสื่อมเหมือนกันของโบนะคะ แล้วก็ สัญญาณเตือนเป็นโรคซึมเศร้านะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ โบฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวโบจะมาบอกนะคะ อาการของโรคซึมเศร้านะคะ มีสามารถเป็นได้ตั้งแต่เด็ก ยันคนแก่คนเฒ่าเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นคนแก่คนเฒ่าคนโต เดี๋ยวโบจะมาบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงแบบไหนกันบ้าง สำหรับคลิปนี้นะคะ โบต้องขอกราบลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องโบด้วยนะคะ อีโบบ้าฮาไม่จำกัด